นี่ ฉันจะมีผัวเป็นยามเหรอ
พี่ออฟไปทำงานแล้วเหรอจ๊ะกินข้าวก่อนสิพี่
ไม่อะ กับข้าวเดิมๆเก่าๆแบบเนี้ย กินยังไงมันก็ไม่อร่อย
ทำไมพี่พูดแบบนี้ล่ะจ๊ะ ฉันไปทำอะไรให้พี่หรือเปล่า
นี่เธอยังกล้าถามอีกเหรอ เธออะมันเฮงซวย ชีวิตฉันอยู่กับเธอเนี่ย มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลย มันมีแต่เรื่องแย่ๆเข้ามาทุกวัน
พี่ออฟเดี๋ยวฉันอะจะทำตัวใหม่นะ แล้วฉันก็จะเป็นเมียที่ดี นะพี่ออฟนะ
ปล่อย อย่ามายุ่งกับฉัน แล้วต่อไปเนี้ยต่างคนก็ต่างอยู่ เพราะว่าฉันเนี่ย ไม่อยากมีเมียจนๆแบบเธอ
แต่ว่าพี่ออฟจ๊ะ
มาแล้วครับ รอนานไหมครับอาย
ไม่นานเลยค่ะ อายเนี่ยคิดถึงออฟมากๆเลยนะคะ ไม่เจอตั้งหลายวันอะ
ผมก็คิดถึงอายเหมือนกันครับเอาอย่างนี้ดีไหมครับเดี๋ยววันนี้ผมพาไปหาอะไรทานอร่อยๆนะ
จริงนะคะ อย่าโกหกอายนะ
เอาแบบว่าแพงๆด้วยนะ
ดีเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าออฟฟิศกันดีกว่านะคะ
ได้ครับ เชิญเลยครับ วันนี้อายสวยนะครับ
พี่ออฟ ลูกชิ้นปิ้งไหมจ๊ะ ร้อนๆเลย พี่มาซื้อเร็ว น้ำจิ้มอร่อยมากเลยนะเนี่ยวันนี้ทำใหม่ด้วย
ร้านลูกชิ้นเปิดใหม่เหรอคะเนี่ย ลองซื้อกันดูไหมคะ
น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย
รับอะไรดีคะคุณลูกค้า
ไม้เท่าไหร่อ่ะ
พี่ออฟ
อ่ะม่อน
นี่ อะไรกัน แกมาเรียกแฟนฉันทำไม
นี่เธอก็ยังดูจนเหมือนเดิมเลยนะ ดีอะเนี่ย ที่ฉันออกมาจากชีวิตเธอได้
อ๋อ นี่คงเป็นเมียเก่าพี่ออฟใช่ไหมคะ ดูสภาพเนี่ยแย่กว่าที่พี่ออฟเล่าให้ฟังเยอะเลยนะคะ โอ้ยคงจะตกอับสินะ ต้องมาขายลูกชิ้นตากแดดตากลมแบบเนี้ยน่าสมเพชจริงๆเลยอะ
พี่มาแล้วจ้าม่อน มีอะไรกันหรือเปล่า
นี่คงจะเป็นผัวใหม่เธอสิม่อน แต่ดูแล้วเนี่ย น่าจะกระจอกเหมือนเธอเลยนะ
เอาคุณ นี่เรารู้จักกันหรือเปล่าเนี่ย ทำไมคุณพูดจาแบบเนี้ย
ฉันไม่อยากรู้จักกับคนแบบพวกแกหรอก เพราะว่าฉันกับแกน่ะมันคนละระดับกันเว้ย
นี่อย่าไปเสียเวลาเลยค่ะ อายว่านะคะ เราไปหาร้านอาหารหรูๆอร่อยๆทานกันดีกว่าค่ะ แบบที่คนพวกเนี้ยไม่มีปัญญาซื้อกินนะคะ
ไปกันเถอะจ้ะ ของพวกนี้กินแล้วท้องเสีย
ไปค่ะ
นี่ม่อน นี่พวกมันทำร้ายคุณหรือเปล่า
เปล่าจ้ะพี่ ขอบคุณพี่มากนะ เข้ามาทันเวลาพอดีเลยอะ
พี่สัญญานะว่าพี่จะไม่ยอมให้ใครทำร้ายจิตใจม่อนอีก สักวันหนึ่งอะต้องเป็นวันของเรานะ
จ้ะ ขายของต่อเถอะ
โอเค จ้ะ ลูกชิ้นไหมจ๊ะ ร้อนๆเลย
อุ้ยคุณม่อน ไม่ต้องมาช่วยป้าหรอกค่ะ ป้าทำคนเดียวได้
ไม่ได้
คุณม่อนก็งามเต็มมืออยู่แล้ว
โหป้าให้ม่อนทำเถอะ ถ้าม่อนไม่ทำเนี่ยม่อนเป็นบ้าตายแน่เลย ให้ม่อนทำเถอะนะ
ก็ได้ งั้นเดี๋ยวป้าไปเอาน้ำมาให้นะ
ได้ค่ะ
บริษัทใหญ่โตนะเนี่ย
จริงค่ะ
มาเดี๋ยว เนี่ยฉันมาสัมภาษณ์งานเนี่ยต้องไปห้องไหน
เชิญด้านในเลยค่ะ
นี่แกอีกแล้วเหรอเนี่ยฮะ ดูสิคะพี่ออฟ เจอมันอีกแล้ว แต่ว่ารอบเนี้ยไม่ได้เป็นแม่ค้าขายลูกชิ้นแล้วนะคะ เป็นแม่บ้านนะคะ
นี่พวกคุณจะมาสมัครงานที่นี่กันเหรอคะ
ใช่นะสิ ตำแหน่งผู้จัดการด้วยนะ นี่ถ้าเกิดว่าฉันสมัครเป็นผู้จัดการที่นี่ได้นะ ฉันจะเลื่อนตำแหน่งให้เธอ ดีไหม ถือว่าฉันเนี่ยสงเคราะห์
<laughs> ใจบุญจังเลยค่ะพี่ออฟ
นี่ทำไมพวกคุณสองคนดูมั่นใจจังเลยนะคะ ว่าจะได้ทำงานที่นี่ แต่ว่ายังไม่ได้สมัครเลยนะ
เธอก็รู้อยู่แล้วนี่ ว่าฉันเนี่ยระดับหัวกะทิเลยนะ ไปที่ไหนเนี่ยก็มีแต่คนเนี่ยอ้าแขนต้อนรับอยากจะให้เข้าไปทำงานที่นั่น
เหรอคะ แต่ว่าฉันได้ยินข่าวมาว่าคุณเพิ่งถูกไล่ออกจากบริษัทเก่า เพราะว่าช่อโกง
นี่ก็อย่ามาทำเป็นรู้ดีหน่อยเลย คนชั้นต่ำอย่างแกเนี่ยจะไปรู้อะไร
ทำไมจะไม่รู้ล่ะครับ ระดับประธานบริษัทเนี่ยเขาก็รู้กันอยู่แล้ว
แกพูดบ้าอะไร ประทงประธานอะไรกัน
ไม่ได้บ้าครับ เรื่องจริง คุณม่อนเนี่ยคือประธานบริษัทชีสบอลลิขิตฟู้ดแห่งนี้ครับ แล้วก็ยังส่งออก ทั้งต่างประเทศและในประเทศ ส่วนผมเนี่ย ก็คือสามีประธานบริษัทนี่ครับ
ไม่จริงอ่ะ ทำไมมันถึงรวยกว่าเราล่ะคะพี่ออฟ
ก็ต้องทำงานรู้จักอดออมไหมคะ ไม่ใช่มี100ก็ใช้100ไม่งั้นก็จะเป็นสภาพแบบพวกคุณนี่แหละค่ะ
อีกอย่างนะครับ พวกคุณเนี่ยก็ต้องพูดจาดีๆ ไม่ใช่คอยด่าคนอื่นหรือดูถูกคนอื่นคนที่ต้อยต่ำกว่า ถ้าทำแบบเนี้ยผมว่า ไม่เจริญหรอกครับ
ม่อน ม่อนยกโทษให้พี่เถอะนะ เราอ่ะยังเป็นเพื่อนกันได้นะม่อน ให้พี่ได้ทำงานที่บริษัทนี้ด้วยเถอะนะ นะม่อนนะ นะ
อืม ได้ค่ะ แต่ว่าตำแหน่งที่เหลืออยู่เนี่ย มีแต่แม่บ้านแล้วก็ยามนะคะ ทำได้ไหมคะ
เออ ยามเหรอครับ ก็ได้จ้ะ
นี่ ฉันจะมีผัวเป็นยามเหรอ ไม่เอาอะ ไม่
อาย อายกลับมาก่อนอาย
เออนี่ถ้าไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ แล้วก็เรื่องชุด เดี๋ยวให้พนักงานจัดการให้นะคะ ไปกันเลยค่ะพี่เบน
ไป
โอ้ย